ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวที่เราต้องดำรงเอาไว้และช่วยเหลือช่วยกันนำพาให้ประเทศชาติพ้นภัยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวบทสัมภาษณ์ของคุณเจี๊ยบพัทลุงนะครับในฐานะที่เป็นศิษย์เอกของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ
ค่ะ
ได้มาพูดถึง พุทธคุณหรือคุณวิเศษของหนังเสือหนังหมีและเหล็กกล้าครับไปนะครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นภาพที่อาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ท่านได้จารตะกรุดหนังเสือนะครับ
ค่ะ
ตะกรุดหนังเสือเขาอ้อรุ่นบูชาครูพระครูปานปรธรรมโมนะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะ เราเอามานำเสนอกันอีกทำไมในเมื่อของของหมดแล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะครับอ่าคุณตูนได้แจ้งกันสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะจริงๆโควต้าของทางรายการน่ะเต็มแล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็เราก็สอบถามไปทางพี่ๆนะคะว่ายังมีโควต้าอยู่ไหมเพราะว่ายังมีแฟนรายการเนี่ยสอบถามเข้ามาอยู่
ความต้องการสูง
ใช่ค่ะเพราะว่าในภาพพิธีกรรมเนี่ยแฟนรายการบอกว่าโหคุณตูนนี่ภาพภาพนี้หายากนะคะ
ครับเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปดูอาจารย์เปลี่ยนจานตะกรุดหนังเสือพิเศษนะครับ
อะพยัคฆามิโด อะอือ
อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆที่บ้านพักของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ
ค่ะ
อยู่ในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ ท่านเป็นฆราวาสสายเขาอ้อนะครับเป็นผู้อาวุโสของสายเขาอ้อด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านกำลังทำอะไรอยู่ครับคุณตูน
ก็เตรียมจานอักขระยันต์ลงหนังเสือ
ฮะ
นะคะ
ซึ่งดอกนี้เป็นของใครครับคุณตูน
ของคุณเอใช่ไหมคะ
อ๋อที่จริงอะแรกเริ่มเลยนะผมแค่ต้องการให้อาจารย์เปลี่ยนนะได้เมตตาสาธิตให้ดู
อ่า
แต่ฮะทีนี้ไปไปมาๆเนี่ย อ่าก็ท่านก็ตั้งใจทำให้เลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับจะมีเขาเรียกอะไร สิ่งอัศจรรย์เหนือธรรมชาติที่คุณผู้ชมไม่ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนดีวะ
ค่ะ
ผมกล้าพูดนะครับตอนนี้ตะกรุดหนังเสือนี่ใกล้จะแล้วหมดแล้วใช่ไหมครับคุณตูน
ค่ะตอนแรกก็โควต้าเต็มไปแล้วนะคะอันนี้ขอโควต้าจากพี่ๆเขามา
ครับ ครับ
นะคะก็
เพราะความต้องการของ อ่าแฟนรายการมนต์พระเวทยังต้องการอยู่เรื่อยๆนะครับ
ก็มีสอบถามเข้ามาเรื่อยจนคุณตูนต้องโทรไปถามพี่ๆเขาว่ายังมีโควต้าให้ทางรายการอยู่ไหมนะเพราะว่าภาพพิธีกรรมที่ออกไปเนี่ยคือแฟนรายการบอกว่าเขาไม่เคยเห็น
ครับ โหค่อนข้างจะเข้มขลังมากนะครับ
ใช่เพราะว่าตะกรุดหนังเสือเนี่ยจริงๆทำยาก
ครับ
เพราะว่าต้องต้องได้หนังเสือที่เคยกัดกัดคนมาแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเสือที่แก่ตายนะเพราะว่ามันจะไม่ได้อเดชอำนาจอะไรเลย
ครับ อ่าฮะและที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นหนังเสือเก่าเก็บของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ
ค่ะ
นะไม่ใช่ของใหม่ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
เป็นของเก่าเก็บนานมากแล้วนะครับ
ค่ะ
และผ่านพิธีกรรมในการปลุกเสกมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วต้องแจ้งกับแฟนรายการเลยนะคะ ว่าตะกรุดหนังเสือเนี่ยอาจารย์เปลี่ยนท่านจะทำรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้าย
ทิ้งทวนครับทิ้งทวน
ทิ้งทวนแล้วนะคะ เพราะว่าหนังเสือเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆนะ
ครับ
ค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นผมได้ทราบเชิงลึกมานะครับว่า พระครูปานปรธรรมโมท่านโปรดเสือเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
ก็รู้จากปากจากอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
นะฮะตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ก็อาจารย์อักขระลงในหนังเสือนะครับ
ค่ะ
เป็นอักขระโบราณของสายเขาอ้อเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็มีแฟนรายการนะคะ คุณเอ๋ถามคุณตูนว่ารูปเนี่ยของพระครูปานปรธรรมโมเนี่ยที่เราทางรายการมอบให้ไปเนี่ยบูชาได้เลยไหม
ครับ
อ่า เราบอกได้เลยนะว่าบูชาได้เลย เพราะว่ารูปเนี้ยเอาเข้าพิธีด้วยนะ
ผ่านพิธีมาครบหมดนะครับสามวาระ
ทุกวาระทุกวาระเลยนะคะ
นะฮะ
อันนี้บูชาได้อย่างสนิทใจเลยนะคะ
ใช่ ใครต้องการก็กรุณา เขาเรียกอะไรส่งจดหมายหรือแนบอะไรมานะก็สอบถามคอลเซ็นเตอร์ก่อนนะกัน
สอบถาม call center ก่อนเพราะว่าเหลืออยู่น้อยแล้วค่ะคุณเอ๋นะคะ
ว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่านะ ใช่
เหลือเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วนะ
ครับตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนก็ได้เมตตาอาจารย์อัคระยัน อ่าเขาเรียกยันหน้าผากเสือนะครับลงในหนังเสือ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
มีแฟนรายการโทรมาบอกคุณตูนว่าโหคุณตูน คุณตูนนี่ละเอียดทุกช็อตเลยนะบอกคือเราไม่รู้จะปิดบังไปทำไม
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเราบอกแล้วว่ารายการเราไม่ใช่นักสร้าง
ครับ
นะคะ อันไหนเราเปิดเผยได้เราจะเปิดเผยนะคะ
ครับ อันไหนที่ขอสงวนสิทธิ์แล้วก็
เราก็จะบอกอ่า
จะจะบอกนะครับเพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเป็นดาบสังคมนะครับ
ค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เราบอกแล้วว่าเราเป็นรุ่นที่บูชาครูจริงๆ แล้วก็เป็นรุ่นที่เอ่อเทิดทูนครูบาอาจารย์จริงๆนะคะ
ครับ แล้วก็อันนี้แหละครับที่ผมทำตาม อ่าเขาเรียกอะไรที่ผมรับปากกับแฟนรายการไว้นะครับว่าจะนำมา
ค่ะ นำเสนอ
แพร่ภาพออกอากาศให้ดูกันนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดในชีวิตของผมเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับความเมตตาจากอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับท่านจารย์ให้ก่อนนะครับ
ค่ะ ท่านมีความเมตตาสูงจริงๆนะคะ
อ่าไหนๆในระหว่างที่เรารอดูภาพไปเนี่ยตอนนี้เหลือกี่ดอกนะฮะสุดท้าย
เหลือ สามสิบหก ดอกสุดท้าย นี่คือโควต้าจากพี่ๆให้มานะคะ คือถ้าหมดจากนี้แล้วไม่ต้องถามแล้วนะคะ
ครับ
ไม่มีแล้ว
ก็คือหลังจากนี้ไปก็เตรียมปิดตำนานนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมเตรียมจับภาพดูนะครับอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์กันให้ดีนะครับ ตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ท่านได้เริ่มบริกรรมนะครับ แล้วดูอากัปกิริยาของท่านนะครับจะแต่ แต่แตกต่างจากเดิมนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นแรงของครูบาอาจารย์
ค่ะ
ปรมาจารย์ทองหูยาน
ใช่ค่ะ
ท่านแฝงร่างอาจารย์เปลี่ยนปลุกเสกให้นะครับ อันนี้ท่านใช้ เวลาในการบริกรรมค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูนะครับอากัปกิริยาจะมีการเปลี่ยนแปลงวินาทีเด็ดมาแล้วนะครับ และคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงคำรามของเสืออย่างชัดเจนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
ลองฟังกันดูนะครับ
อืม อืม อืม
นี่แหละครับถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดที่ผมได้รับจาก ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตานะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับแล้วก็ ปรมาจารย์ทองหูยานนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ชมภาพพิธี ในการปลุกเสก เขาเรียกปลุกเสกเดี่ยว
ค่ะ
โดยพระครูปานปรธรรมโมท่านได้แฝงร่างอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นแผ่นตะกรุดหนังเสือนะครับที่ใส่ในพานส่วนที่ใส่ในดอกนั่นก็เป็นของคุณตูนนะครับ
ค่ะ
นะฮะ อันนี้เราได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปลองฟังภาพพิธีกันสดๆในห้องพักของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์พร้อมๆกันเลยนะครับ
ตึงกับเมีย
ซึ่งกับเนี่ยสำเร็จแล้วที่อาจารย์ได้ช่วยกับอาจารย์
อืม เดี๋ยวตึงอ่ะ
นิมนต์ ซึ่งเนี่ยแบบเด็กนั่งเรือกันเลยกันอาจารย์ได้ทำพิธี
อ่า
ที่ทำวัด นิมนต์อาจารย์ดังก่อนนะครับ
เออ หนังเอากูกินนี่
ครับอาจารย์
อืม เออ โอ้แค่เราอยู่สันติเตี้ย
ครับ นิมนต์อาจารย์อาจารย์ทุกคนทุกคน
อืม
นิมนต์ไป ท่านนุ่มโก ที่ได้บุญอาจารย์มา วันนี้สำเร็จแล้ว
อืม
มาแก้บุญกันอาจารย์
ทำการกันเตี้ย
ให้คาดกันตั้งบุญกัน
เออตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ครับให้คาดกันตั้งแต่วันนี้
อย่าเป็นเบื่อหน้าเบื่อหลังอยู่
ครับอย่าเป็นเมื่อยน้ำเมื่อยลังอยู่ครับ
อืม ดูแลไปบุญเวลาไป
ครับอาจารย์
อืม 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 ไป ด้วยนี่
ร้อยอาจารย์ชั้นนิดเดียวได้อาจารย์
อืม อืม
อาจารย์ชั้นนิดเดียวอาจารย์
เฮ้ย เคยไหวอยู่เดียวละละ ผมอยากกินเลยอยู่
อ๋ออาจารย์ครับ
อ่ะ
<laughs> ผมตั้งทุกวันเสาร์อาจารย์เนอะที่บ้านนั่น นิมนต์อาจารย์ไปชั้นกันทุกวันเสาร์อาจารย์
อืม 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ให้คาดกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อืม อืม อากาลา
ครับอาจารย์ขอให้คาดกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ริกังปัญจกามีกิหิติมังตาเร กามีมีอืมกาตา
ครับอาจารย์ครับ
เออ เรีย
อ๋อนี่อาจารย์นี่ที่ว่าทำหนังสือเนี่ยอาจารย์ ได้ไหมอาจารย์เป็นนี่ นี่ก็อนะอาจารย์นะ ตำราก็อนะ
อันมันเสก พุทธังครั้งมีธัมมังครั้งมีสังฆังครั้งมีพุทธังครั้งมีธัมมังครั้งมี สังฆังครั้งมีพุทธังครั้งมีธัมมังครั้งมีสังฆังครั้งมี อิติปิโสภะคะวะรังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต อุตุปฏิปันโนกโตสาวะสังโฆยายาปฏิปันโนกโตสาวะกสังโฆสามีจิปฏิปันโนกโตสาวะสังโฆยาติตัง
ครับก็อย่างที่บอกนะครับบางทีเสียงบางช่วงบางตอนเนี่ย ในการที่ปลุกเสกตะกรุดหนังเสือเนี่ยของศาสตร์เขาอ้อโบราณเนี่ย โดยเฉพาะพระครูปานปรธโมท่านปลุกเสกให้เนี่ยเราจะเป็นต้องสงวนสิทธิ์นะครับเพราะเป็นวิชาเขาอ้อโบราณนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้พระครูปานปรธโมท่านแฝงประทับร่างอาจารย์เปลี่ยนนะครับแบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในวันนั้นเองอ่ะถือว่าเป็นความโชคดีนะครับตรงที่ว่า คุณประกรณ์หรือคุณเจี๊ยบพัทลุงเนี่ยท่านไป เขาเรียกอะไรทำพิธีแก้
แก้บนนะคะ
งานเขาเรียกแก้บนนะครับตามศาสตร์เขาอ้อโบราณ
ค่ะ
แล้วก็พี่เจี๊ยบพัทลุงก็ศิษย์พี่ของสายเขาอ้อเนี่ยก็ได้นำเอา แผ่นตะกรุดหนังเสือนะครับไปให้พระครูปานปารัตโมได้ช่วยปลุกเสกให้
ค่ะ
นะฮะก็ เป็นที่ฮือฮาเลยนะครับขนาดคุณเจี๊ยบพัทลุงเองยังบอกเลยนะครับว่าภาพพิธีในการปลุกเสกหนังเสือนี่ ถือว่าดอกนี้ในฉบับสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
ตัง สุญญาพุทโธเอกตานังกายะรูปสุญญังอิตติริติพุทธนิมิตัง อัตติมัตสมิงกาเยเกสาโลมานะกาตันตาตะโจมังสัง
นั่นก็เป็นความเมตตาของครูบาอาจารย์ถึงสามท่านด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ท่านแรกก็เป็นปรมาจารย์ทองหูยานนะครับ
ค่ะ
ท่านที่สองก็เป็นพระครูปานปรธรรมโม และท่านที่สามก็เป็นฆราวาสนะครับ ก็คือท่านอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ
ค่ะ
นะฮะตะกรุดหนังเสือเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับคุณตูนสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ อ่าตอนนี้เหลืออยู่แค่สามสิบหกดอกสุดท้ายนะคะแฟนอ่ารายการท่านใดนะคะสนใจก็ให้ติดต่อ
ครับ
call center ของทางรายการได้เลยนะคะ
ครับ ในภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะครับคุณเจี๊ยบนี่สะกดอารมณ์ของตัวเองอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงอของพระครูปานปรธโมนะครับ
ตั้งกูแป้งดิดผู้ใดทำผิดเปลเปดิดด้วยประตั้งกู
ได้อาจารย์
รับปโรควินิมโตรับปสันตาภวัจิโตรับปเวรมติกันโตนิพุโต จตุวังภวัตรปีติโยวิวัจจันตุสัพพโลกวินาศตุมาเตภวรวันตรายโย ทุกีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริจังอุตตโดจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนทุขังภาลัง ไปจ้ะ อืม ไปแล้ว อืม อืมอืม ทางสัมมาสัมพุทโธพุทธวติ สวากาโตภควตาธัมโมธัมมัง สุปฏิปันโนภโตทาวาสังโฆสังฆังนามา โอจนาสัพเพติราสมากตากาลโปนาวิกาลโปจันกัจจันติปิยังมามะ โอมระรวยมหาระรวยคนมาช่วยตัวตาลาดาจิจะได้ฟองได้พิษ อะไรมาเตมานะโมพุทธายะนาจาลีตี ได้เลย เอ้ยเออเอา อืม
ข้าบังเก็บข้าพเจ้ามีฤทธิ์เท้าแรงประป้ายชับลูกบน มาฟังในรังของข้าวไว้ชัดชูเองตัวเก่งตัวอำนาจหนาวหนาว ก็ได้ตัวลือได้ตัวลึกลือลือลึกลือจะมีทุลาโพลาปังวาลาลาโพ นะกันพุทธพุทธาตากันยายากันนั่งกันนั่งเป็ดจะโกงข้างซ้ายบุเป็ดจะโกงข้างขวาตาเป็ดโกงข้างหน้ายาเป็ดจะโกงข้างหลัง โอมเป็ดจะโกงเป็ดจะกังเป็ดจะปันตังนามาปะตะจะปะกะสะนาโมพุทธานามาปะกะสะจะ นะโมตัสสะปะกะนะโมหะสังวิปุโลตุจัปปะอิตะเวตะวะหิ อิติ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 ติมินามิโนตัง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 ปะนาปุตันติ นะโมพุทธายะยะตาปุอะโคมาตามิโลกัสสะติโตมากัสสะติอนัมตมะติมาตาติ เอวิกาทังปิยังกายโยติจาภบุกังสุวาจาริพุทธานุภาเวนะตัมมังพุทธังนะ ก็ดีจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายชาวตั้มชาวถีชาวต่างชาวห้วยชาว เข้าชาววัดชาวว่า
อย่าจำเลย
อาจารย์ปอตานตองเท้าอาจารย์ปานตองหูจารย์อาจารย์เกียอาจารย์กงอาจารย์นั่ง
อย่าจำเลย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนาวัดก็วอที่เคารพนับถือ วันนี้ได้มา พุทธาภิเษกวัตถุมงคล เพื่อให้มีความเข้มแข็งมีความศักดิ์สิทธิ์ สามารถญาติโยมทั้งหลายได้นำไปบูชาได้ปกป้อง คุ้มครองกระจัดปัดเป่าสิ่งร้ายกับการเป็นดีตั้งแต่บัดนี้ ว่า นาทรงความบุญของดินผลของดินดาวิยาพุทธพุทธังเจ้าตาพุทธังตัดโทไปพานินัตสันติ ติวากะปะ
พี่อยู่สตูลใช่ไหม อย่างนี้ได้ไหมพี่พอดีว่าอัลปาก้าเนี่ยจีวรยังไม่ได้แกะ พี่จะให้ส่งไปให้ไหม ถ้าพี่รับเหรียญไปเลยก็ได้
เอาอีกอันเดียวพอแล้วนะ
พูดอย่างนี้ระวังจะเสีย
เหนื่อย
ทำไปเรื่อยมันนี่ทำไปเรื่อย
หนังเตี้ยงอ่ะ นี่กลับไปได้กว่าปันปืนมั่งเอาตะลงนี้
มันดีปลื้อ
อีตัวไหน
ปลื้อไม่ยึดเลย
แต่ร่าหม้ออีกนี่
ไม่ยึดเลย
เออกันตาลงว่าไม่ยีกันอย่างนี้ โอ้ไม่ละเจ็บ เดี๋ยว
ได้ไหม
ได้ได้ครับ ผมมาได้จานอยู่
ไม่ทันตาหลวงแล้ว
อืม
ตาหลวงสวยไหม
เออนี่ เอาหลวงกูมันทำไปด้วยเหรอ
ที่ขอตาหลวงทำเหรียญแหละ
เอาไปทำเลียน
สวยไหมตาหลวงชอบไหม
ทำมันเรื่อยแล้ว
รูปนี้ครับพ่อท่าน
นั่นว่าบุรุษกูอยู่แล้วมันทำเรื่อย
ครับ
เออเนี่ยเราอยู่บ้าน โอ้ละเอียดมาก
ตูนตูนดูพัดลม
เออก็มากันนี่อยู่บ้านเรากลับจากกรุงเทพเลยกว่าเนี่ย
พ่อท่านจะสูบยา
เออ
อืม
ตาหลวงตาหลวงจะร้อน
เออเอา
ไหม
อืม จ้ะ
รู้ว่าทำไปเลยอ่ะ
ทำเหรียญ
อาจารย์ถามว่าไปทำอะไร
ทำเหรียญ
ถูกแล้วทำเรื่องกูรู้กันไหม
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์ที่เคยบอกตาหลวงไว้เอาไปช่วยผู้ป่วยผู้ยากไร้ กับเอาไป ช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล
เอา แต่กันช่วยเพื่อนหมดก็ช่วยกินอะไรอ่ะ
ก็รอช่วย
อาจารย์บอกว่าถ้าช่วยเพื่อนหมดแล้วจะกินอะไร
ก็แบ่งมาบ้างแลตาหลวง
นี่แบ่งต่อไปหรือเปล่า
ไปห้า
ก็
แบ่ง
ตอนนี้
เดี๋ยว
เท่าไหร่
ว่าอะไรก็
แบ่งเท่าไหร่ยังไม่รู้ว่ารายได้จะเท่าไหร่เลย
รายได้กำไรนั่นแหละ
ให้ได้อาจารย์นะ ให้ได้ตามที่ ตั้ง
เออ
ไปได้อาจารย์นะแต่ว่าช่วยคนอาจารย์เนอะ นะว่าช่วยคนนี่อาจารย์
ดู คิดประเด
ครับ
ช่วยเพื่อนนั้นต้องช่วยตัวเองก่อน
อ๋อ
อ๋อ
จ้ะ
อาจารย์บอกให้ช่วยตัวเองก่อน
อืม
อ่า
จ้ะ ก็ก็ไปหลายๆทางแหละตาหลวง
ผมไม่กล้านะอาจารย์
กัน กันไปช่วยเพื่อนมารู้กินได้อ่ะ
ไม่บ้าป่ะอาจารย์ ไม่ปืนอาจารย์นะ
ฮะ ไอ้เลย
ไม่ว่าแต่ว่า มันจะอาจารย์ว่าช่วยตัวเองก่อนนั้นจึงแต่ว่าที่ช่วยต้องเป็นนั้น
อืม
จึงกลัวว่าผิดกฎที่อาจารย์ว่านะ
กัน กัน ช่วยตัว ช่วยแต่เพื่อนตัวเองเดี๋ยวแกเพื่อน
ไม่ได้อาจารย์นะ ไม่เดี๋ยวบางคนก็อยู่หาว่าเราปากกาบรรนูบรรนีอาจารย์เนอะ
ว่าเรา
ผมผมกลัวก็อยู่ว่าแต่ผมมันผมไม่ปือ แต่ถ้าอาจารย์อนุญาตนั้น ก็จะว่าเออเมื่อจะว่าอาจารย์ว่าเยลำบากแรงกันก็ได้
อื
ได้ไหมอาจารย์
ม
ไม่เบื่อเลยอาจารย์นะ
ปวดเลยดู
ไม่เดี๋ยวอาจารย์ตั้งไว้แล้วว่าอยาก
อย่าไปค่ะ
อย่าไปกล้าอย่าไปกล้าแต่ถ้าว่าเราแต่เมื่ออาจารย์อนุญาตว่าเออให้คืนทุนมั่งเบื่อต่อทุนช่วยเหลือเรา
ดูก็ดูได้กันไป
ครับอาจารย์ อาจารย์บอกให้อยู่ได้ด้วยคือช่วยเหลือด้วยแต่ว่าอย่าเดือดร้อน
จ้ะ จ้ะ
ช่วยสังคมช่วยเพื่อนมนุษย์ช่วยคนช่วยวัดช่วยบำรุงศาสนาช่วยศาสนาอาจารย์ช่วยวัดกันอาจารย์เนอะ
จ้ะ จ้ะ
ไม่ไม่ก็
ตัวเองช่วยตัวเองด้วยเหมือนกันแหละตาหลวง
ทำไม่ได้กลุ่มกล้ามกลุ่มกล้าม
ทำอะไรอย่าดัง
นั่งคอยว่าเรามานั่ง
นี่นั่ง
กินแต่ก็กินนะ
กล้าพ่อแล้ว
ก็อาจารย์กับเดี๋ยวนะ
ถ้ากินแม่กูบอกกินไหม
อะไรนะ
อาจารย์บอกว่าถ้ากินหมดอาจารย์ไม่ต้องกินกัน ของอาจารย์
ก็ถาม
ว่าครับ
พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบลองให้ท่านดูด้วยท่านชอบรูปแบบไหนนะ
อ๋อ
ตรงตรง
ว่าได้อะไรอะไร
ว่ารูปจะไปทำแบบมานะอาจารย์
อะไรอ่ะ
ว่าได้พอได้มา
กูได้แม่ลูกกู
ไม่จะไปแบบนี้ได้ไหมอาจารย์พอพอได้อาจารย์นะ
อ๋อก็รู้ว่ารู้เคยว่าอะไรตายไปอ่ะ
ไม่ถ้าอาจารย์กันแล้วถ้าอาจารย์ว่าอ่าเนี่ยได้แล้วคือ ลูกศิษย์ก็ได้คำแนะนำจากอาจารย์กัน แต่ว่าช่วยแล้วก็ให้เป็นต้นแบบ
ถึงว่ามันจะโดน
ซึ่งไปทำต่ออาจารย์
เราไฟมากไม่ได้รอตัวเนี้ย
เนี่ย
ตาหลวง เบาๆพ่อได้
ได้อาจารย์นะ
ว่ารู้ได้
ก็เนี่ยอาจารย์ว่า กับได้ผมว่าได้
หลังหลังเหรียญหลังเหรียญอาจารย์ชอบไหม
อาจารย์เห็นแล้ว เนี่ย เนี่ยลายมืออาจารย์คือให้เป็นต้นแบบของอาจารย์เลย ลายมือเนียน เพราะว่าผมไม่อยากเอาของคนอื่นที่ทำขึ้นมา เพราะนี่คือของอาจารย์ที่แท้จริงคือลูกศิษย์ได้มีความภาคภูมิใจว่านี่คือต้นแบบของอาจารย์แล้วไม่มีใครเห็นอาจารย์เนอะ
อ่ะ ก็ได้มา
เนี่ยครับเนี่ย
เอา
เอา
อืม พวกเรารวยมาเลยพวกมันตัวเราติด ยาได้คงได้ที่ด้วยมาเทมา นาโบพุทธายานาจาริติ รัตติกาปะปะรานาจิตาระตาโหติปิยมมะ สัพเพจนาภาวุจนาสัพเพติตาสัมมวตากาลโภจนาวิกาลโภจนากจันติปิยังมะมะ สิทธิสิจังสิทธิสิทธิวิยสัพพสิทธิภวันตุเต โกมุรุนาปฏินามามุรุนาปฏินามาวิมุรุนาปฏินามา พุทธังลือตั้งแต่ลง มาอย่าได้เกิดและพอเสียง ผู้คงจะเลยเคยรู้กิจเลยปรารถนาเลยก็ได้ดักใจดึกแรงใจปรารถนาพุทธังสัพพิสมังพระครังกังพระพิสิทธิกิจัง สัพพสิทธิภวันตุเต ไปจ้ะ มาเบื่อแล้ว
ครับอาจารย์ ให้ได้
ได้ได้เร็วเร็ว
อาจารย์
ก็ไม่เลือก
โอ้อาจารย์เดี๋ยวตายไปอาจารย์ผมว่าให้ลูกก็วีซ่าสามวันผมเหมือนอาจารย์ไปแล้วได้อาจารย์นะ
เออ
ได้อาจารย์นะ
นี่ตับเรือนี่
ลงแป้นยันเดี๋ยวไปทำอ่าชนวน
เหรียญ
เหรียญ
ครับทำเหรียญ
อันนี้มันไรแล้วมัน
วันนี้วันจันทร์ ไม่ได้อาจารย์
วนลงมามันเล่าลูก
ไหวดีกว่าอาจารย์นะ
เออ
ไอ้ยา
อันไหนเขาเลื่อยบากู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้ บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้
ค่ะสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ พบกับเราได้ใหม่นะคะ ในวันถัดไปนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่